วันนี้เราจะมาตัดผมทรง Two Block Cut สไตล์ของ Undercut นะครับในสไตล์ของคนผมชี้ แน่นอนนะครับคนผมชี้เนี่ย จะตัดทรง Two Block ไม่ได้แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีเทคนิคการตัดอย่างไรนะครับผม step แรกนะครับผมก็จะแบ่งผมด้านบนของลูกค้าไว้นะครับ ผมส่วนด้านบนจะต้องมีความยาวแบ่งซ้ายและขวาร่องแสกที่เท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าผมของลูกค้าเนี่ยชี้ฝั่งหนึ่งนะครับเราจะเปิดด้านข้างนะให้เท่าๆกันนะครับ ผมส่วนด้านบนเนี่ยเราจะแบ่งผมไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ด้านหลังเราก็จะแบ่งไว้นะครับในสไตล์ของหลังทุยนะครับขึ้นฐานทรงนะด้วยเบอร์2ขึ้นไปให้สูงเลยนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องเท่ากัน ด้านหลังเนี่ยเราจะขึ้นอยู่ประมาณกลางใบหูนะครับ ฝั่งนี้นะครับเราก็จะ ขึ้นทรง ด้วยเบอร์2นะครับผม ให้รอบศีรษะเลยนะครับ step ของการไถนะครับเราก็จะไถให้แนบนะครับไถแนบๆนะครับแล้วก็ไถ ช้าๆนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างใหม่นะทรง two block cut ในสไตล์ของ undercut ที่มีความชี้แบบนี้ เราจะเก็บเนื้อผมด้านหลังไว้นะครับ เพื่อทำให้ผมด้านบนเนี่ยตกลงมาแล้วก็มา ทับกันให้เกิดเป็นทรงนะครับในสไตล์ของ undercut two block นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราก็จะเก็บเนื้อผมไว้ เป็นในสไตล์ของหลังทุยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเก็บนวลตรงจรด้วยหวีเล็กและก็ปัตเตอร์เลียนกันขอบนั่นเองนะครับ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ และเราก็จะมากันขอบนะครับผมใช้มุมของปัตเตอร์เลียน กันขอบ เป็นทรงกระบอกนะแต่ขอเน้นย้ำนิดนึงเนี่ยครับว่าการเข้าโค้งเนี่ยขอให้เป็นลักษณะในรูปตัว R นะครับเหลี่ยมนะครับไม่เอานะครับรูปตัว R นะครับจะทำให้ ขอบดูดีนะครับดูสวยงามนั่นเองนะ ถ้ายังไม่ชัดเจนเราก็ย้ำเข้าไปนะครับขอบเนี่ยเราย้ำได้นะครับค่อยๆกันนะครับเพื่อให้เกิดรอยโค้งที่ชัดเจนนะครับหรือเราจะย้อนศรเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับกันด้านหลังเนี่ยเราก็จะกันให้เกิดเส้น ที่เป็นเส้นเดียวกันแบบนี้นะครับเส้นต่อเส้นนะครับคมนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าหาไม่ได้ก็มาซื้อที่ร้านผมได้เลยนะครับ คมแบบนี้เลยนะครับร้องว้าวแน่นอนนะครับเพราะว่าทำเองรับเองนะครับขายของนิดนึงนะครับผม สเต็ปนี้นะครับแน่นอนนะครับผมว่าเราขึ้นด้วยเบอร์2เนี่ย ด้านล่างตีนผมเนี่ยยังมีความหนาอยู่นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บด้วยหวีใหญ่นะครับเพื่อให้เกิดความขาวนวลกลืน หรือว่าเกิดความกลืนกันของตีนผมนั่นเองนะครับหวีใหญ่ก็เทียบเท่ากับเบอร์1นะครับสอดหวีแล้วปาดเผยขึ้นมาเพื่อทำให้ด้านหลังท้ายทอยเนี่ยมีความทุยเก็บรักษาเนื้อผมด้านหลังไว้เยอะๆนะครับถ้าเป็นคนผมชี้ นะครับ แค่ปลายผมนะครับต้องเน้นย้ำว่าปลายผมนะ เพื่อให้เกิดความพริ้วและนวลกลืน เป็นเนื้อเดียวกันสำหรับเส้นผมชี้และแข็ง เส้นใหญ่แบบนี้นะครับผมสำคัญอย่าซอยย้ำอยู่กับที่เอาเนื้อผมด้านบน ออกให้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าให้พอดีและเข้าทรงนะครับซอยบางนะครับซอยบางไล่กันเป็น layer ลงมาเพื่อปลายผมเท่านั้นนะครับอย่า เอาออกเยอะนะครับไม่งั้นทรงจะไม่เกิดความสมบูรณ์นะครับลูกค้าจะไม่ชอบนะ เก็บปลายผมตรงไหนที่ยังมีงอนะครับ มีงอมีไม่เท่ากันนะก็เก็บปลายผมเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเอาผมลงมาแล้วซอยให้เข้าทรงเนี่ย คือมันจะมีความเข้าทรงกันโดยอัตโนมัติเลยนะครับลูกค้าเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีผมชี้แบบไหนนะครับถ้าชี้เป็นเม่นเลยเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับถ้าชี้เป็นหย่อมๆเนี่ยพอได้ก็สามารถที่จะพลิกแพลงตัด Two Block Undercut ได้
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จไปแล้วนะครับ